เราเปิดไลฟ์สดกันอีกหนึ่งรอบนะคะหลังจาก หลวงตาม้าฉันภัตตาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว เวลานี้ ก็ เป็นอะไรที่ พลาดไม่ได้ นะคะ นี่พลาดไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ แน่นอนบ้านภูเขารีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา อยู่คู่กับวันเดอร์แลนด์สระบุรีเพราะฉะนั้นเราก็ มากันที่ กรงของเคเคเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่จะ พาเคเค ไปกราบ หลวงตาม้า มา ติดตามชมกันนะคะ ไปกราบหลวงตาม้ากันครับขาวมากหล่อ นี่ดู ทั้งคืนเลย ไปแล้วรู้ด้วยว่า หลวงตาพักอยู่ที่ไหน หลวงตารออยู่นั่นมาแล้ว ทุกๆคน ติดตามผมได้นะคะบนเพจ Wonderland สระบุรีแต่วันนี้ ผมมาที่เพจฮวงจุ้ยอาจารย์มา ต่อเนื่องนะสืบเนื่องกัน หลวงตามา รับนิมนต์นะคะมาสวดมนต์ที่บ้านภูเขาเมื่อคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้น มองป้ายอ๋อนี่ไงเมื่อคืนนี้ที่มีสวดมนต์กันตรงนี้ นะครับทุกคน วิมานมุจลินนะคะด้านหน้าวิมานจะมี พญานาค สามองค์ นะองค์ทององค์เงิน แล้วก็องค์นาค มาแล้ว ช่วงนี้พีคไฮไลท์มากๆหลวงตา รออยู่เรามาดูกันว่าเคเครนะเคเครของเราเนี่ย มากราบมารอกราบตัวขาวจั๊ว เคครับ ที่ชื่นชมอยู่กับ ตุง นะอยู่กับ โคม ที่ทางวันเดอร์แลนด์จัดไว้ได้สวยงามมาก หลวงตา แป๊บหนึ่งเอ๊ะตรงนั้นคนเยอะมีหลวงตาใช่ไหมมีหลวงตาอยู่นี่หลวงตา ตรงนี้มาครับ มาเคมาครับ มาครับมาครับ มาหลวงตารออยู่ เดี๋ยวไปนอน ฮะตรงนั้นมีหลวงตาอยู่ใช่ไหม เป็นวาสนาเป็นบุญอันยิ่งใหญ่มากนะสำหรับสิงโตที่ได้มากราบ นะ หลวงตา วันนี้ มาแล้วมาแล้วฮ่าหลวงตาอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ละ มา อืม มา ตรงนั้นมันอะไรกันก็เพราะว่าเดี๋ยวหลวงตาจะไปรับกิจนิมนต์ที่พิษณุโลกแล้วนะครับมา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 เดี๋ยวรับกิจนิมนต์ที่พิษณุโลกไงก็เลยต้องรีบไปเคเคก็ต้องมากราบก่อนนะครับนี่หลวงตาอยู่ตรงนี้ไหนหลวงตาอยู่ไหน นี่หลวงตาอยู่ด้านนี้นะครับเคเค คอยลงหลวงตาอยู่ตรงนี้ เค เห็นหลวงตาไหม มากราบหลวงตาก่อนเร็ว กราบหลวงตาก่อน ปิดเสียงรถ แป๊บหนึ่งคอยก่อน ไหนๆแล้วก็ อ่า คอย
โอ้ย คอยลงไป คอยลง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 ย่อลงไปย่อลงไปย่อลงไปแป๊บเดียวค่อยไป
อ่าโอเค
เดี๋ยวไป
มา กราบ
คอยแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว ให้ตั้งสติแป๊บหนึ่งตอนนี้คืออะไรคนเยอะนี่อ๋อ ถ่ายรูปให้แม่ชีถ่ายรูปอยู่ค่ะ เก๊กกล่อนิดนึง เรียบร้อยอ่าโอเคเห็นไหมอันนี้จะได้ภาพมุมนี้เดี๋ยวกันอย่าเพิ่งไปในหลวงตาอยู่นี่ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
สองปีแล้ว
ยังโอเค ยัง
คอยลงแป๊บเดียวนี่
ตรงนี้ตรงนี้หลวงตาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ จับได้ค่ะ มาค่ะ จับได้ค่ะ
แมวยักษ์ ใจเย็นนะตัวเล็กกว่าจ้ะ
อ่า
จับได้เลยครับ
ค่ะ ถ่ายรูปเจ้าค่ะ แม่ชีแม่แม่ แม่ชี กล้องกล้องไหมคะกล้องไหมคะ
เดี๋ยวนิ่งก่อนนิ่งก่อน เดี๋ยวถ้าน้อง
ห้ามจับแผงคอเป็นต้นมาห้ามจับนะคะเดี๋ยวน้องแว้ง
คอยลงแป๊บนึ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 งย่อลงไปย่อลงไป คอยแป๊บนึง
ไปหาหลวงตาเหรอจะไปหาหลวงตา
โทรนานแล้ว
ขอบคุณค่ะ จะไปหาหลวงตา
เดินไป
มาไหนซิมาซิ
เดินไป
มา คนเยอะนะจริงๆแล้ว เค เค นะคะทุกคนที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ เค เค นะอยากจะมากราบหลวงตามากนะจริงๆแล้วพระที่มาทุกครั้งแต่ละครั้งนี่ จะมากอเอ้ยมากราบ <laughs> มีมี แม่ชีแม่ชีถามว่ากอดได้ไหม บอกก็ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะให้น้อง ตั้งสตินิดนึงวันนี้คนเยอะจัดมาก นะอ่าเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปแล้วค่ะ อ่าได้ถ่ายรูปแล้วค่ะ อืม กฎสำคัญข้อหนึ่งนะคะว่าเวลาที่มาอยู่ใกล้ๆ เค เค นะคะจะไม่จับแผงคอ
คอยก่อนไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
แล้วก็คำฮิตเลยห้าม
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
ห้ามจับไข่นะฮะอย่างนี้ แล้วก็เวลาจับแล้วต้องจับบั้นท้าย แตะ หนักๆค่ะ อ่า นะคะเพราะว่าเขาจะเหมือน คอยระแวงอยู่เหมือนกันนะ อ่าอ่าได้ได้
เรียบร้อยค่ะ
นี่
จับแล้ว
อ่าให้ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ถ่ายเสร็จลุกเลย <laughs> อ่า อ่ะ เป็นช่วงไลฟ์สดพิเศษ นะคะปกติ เค เค ก็จะเดินวันเดอร์แลนด์หนึ่งรอบนี่แหละค่ะโดยรอบเป็นช่วงเช้าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะที่ปกติแล้วเนี่ย วันเดอร์แลนด์สระบุรีจะเปิดช่วง ให้ one day trip นะคะเก้าโมงครึ่ง
ลง ลงแป๊บนึง ย่อลงไป
บ่ายโมง แล้วก็บ่ายสามครึ่งแต่ว่าหลายๆคนก็จะถามบอกว่าไอ้แล้วถ้าจะให้ได้เจอเคเค ออกมาเดินแบบนี้แล้วมีถ่ายรูปบ้างก็คือว่าในอ ลองติดต่อที่ วันเดอร์แลนด์ดูนะคะว่าเขาจะสามารถคุณจะสามารถเข้ามาถ่ายรูปเขาได้ไหมนะคะ อันนี้คือยิ้มนะคะยิ้มนี่ยิ้ม
ตุ๊
อืม
ตุ๊ตุ๊เข้าเลยค่ะตุ๊เข้าเลย ตุ๊เข้าเลย
ตุเข้าเลย นะพระทางเหนือเราเราจะเรียกว่าตุนะคะ อ่า อ่า ขวัญขวัญใจนะเป็น แบรนด์นะโลโก้ของวันเดอร์แลนด์ด้วย <laughs> คือปกติเราเวลาที่เคเคเดินในช่วงนี้เราจะเคลียร์ถนนนะคะไม่ให้มีรถแบบนี้นี่วันนี้ออกมานี่คือแบบว่ามีความสนใจรถเว้ยรถมาจอดกันเยอะแยะนะ อืม มาเดินเดินกันมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราหามุมถ่ายรูปกันกันใหม่นะคะหามุมถ่ายรูปกันใหม่อีกทีนึง เอาร่มๆนิดนึง เอาเดินหนึ่งรอบพอดีได้เดินหนึ่งรอบพอดีนะคะ
เขาถอยรถออก
อ่าเพราะว่า เค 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 ปกติเวลาที่เดินอยู่เนี่ยจะต้อง ไม่มีการเคลื่อนไหวหยุดการเคลื่อนไหวเหตุใดถึงเคลื่อนไหวไม่ได้เพราะเขาจะระวังตัวอยู่เหมือนกันเสียงรถดังๆคืออยากขี่ใช่ไหมคะ อยากขับ ที่มองอยู่นี่คือใจเนี่ยว่าจะเลือกคันไหนเอาขับคันไหนดีนะดูนะเยอะแยะมากมายรถมากมายเลยเอาขับคันไหนดีนะเราจะนั่งคันไหนดีนะ เออ อันนี้คือหน้าที่เห็นไหมหลังจากนี้เสร็จก็เดินพาทุกคนชมวันเดอร์แลนด์สระบุรีใครที่ชมไลฟ์สดอยู่แล้วอยู่ใน ยังอยู่นะในบริเวณนี้ถ้าช่วงสองวัน ยังไม่ได้แวะเลยว่าเครื่องเล่นนี้นะท่านอาจารย์สรรหามาให้บริหาร บำรุงจิตใจกันนี้เครื่องใหม่เฮอริเคน ลองมาเล่นดูนะคะ เคเคก็เคยเล่นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะคะตื่นเต้นสุดยอด เมื่อกี้ได้ยินบอกว่าเออมีเสียงหอบแล้วนี่เป็นเสียงหายใจปกติธรรมดาของเคเค ยิ้มยังวันนี้คุณยิ้มแล้ว เคเคเป็นสิงโตที่ยิ้มเก่งนะคะ ดูปากดูปากจะใจตะจริงๆไอ้วันนี้มันใช่รอบที่จะเดินไหมนะคะนี่ นี่ทำหน้าที่ เดินหนึ่งรอบในสัปดาห์นี้ได้เดินหรือยังยังไม่ได้เดินนะเสาร์อาทิตย์เพราะว่ามีงานอ่ามีงานปกตินะถ้าเป็น ช่วงเสาร์อาทิตย์ธรรมดานะครับ เราก็จะพาออกเดินชมยามเช้าดูความซอยนี่กี่โมงจะแปดโมงนะคะ มีนัด ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เคเคต้องทำหน้าที่ แต่ง รับแขกใช่ไหม
นอนรับแขก มีหน้าที่นอนรับแขก
แอดมินแอดมินและพี่เลี้ยงคุณจะมาหัวเราะกันอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ฮะเอ้ยหัวเราะไม่ได้เอออย่างนี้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 
อืม
อืม ให้ไหน นี่คือสิงโตยิ้มที่บอกว่าเคเคยิ้มเก่งมากอ้าวถึงปั๊มแล้วแวะไหนครับ ไม่แวะ
แต่เราบอก
วันนี้ยาวๆไป
อืมอืมอืมเอาน่าจะ
อ่ะแวะหน่อยแวะหน่อย อ่ะทุกคนที่กำลังขับรถอยู่นะครับจะเดินทางไปไหนไกลใกล้มากน้อยเพียงใด
หืม
อย่างไรก็ตาม
ไปเลย
แวะปั๊ม พักผ่อนบ้างนะครับ อ่า
เอเอ
เอ๊ะมันคือรถอะไร
เอ
เดี๋ยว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  มาค่อยๆค่อยๆ อ่า
เอ
อ่า มันคือเป็นเห็นมีรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลยนะครับสิงห์ อ๋อ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง เรารู้แล้วเรารู้แล้ว ที่มาของคำว่าสิงห์มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่หนึ่งหน้าตา
อันนี้คือสิงห์มอเตอร์ไซค์ดูดิเห็นรถมอเตอร์ไซค์ไปนู่น เคเคเอาไหน
เร็วเร็ว
คอมเมนต์คอมเมนต์เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อยไหนใครคอมเมนต์มาบ้างสมบูรณ์นะพี่ คุณวารุณีบอกว่าสมบูรณ์นะพี่ อันนี้ใช่สมบูรณ์
ไม่ไม่ เป็นฟอร์มของ
<laughs> เป็นฟอร์มของสิงโต
สิงโตจะมีท้องย้อยลงมาอันนี้กำลังขนาดพอดี
จริงอ่ะ อ๋อโอเคนะ
ไม่ผอมและไม่อ้วนเป็นไป
เป็นปกตินะคะ
หุ่นกำลังดี
หุ่นกำลังดีเพราะปกติสิงโตตัวผู้น่ะใน ธรรมชาติเองจริงๆเขาไม่ได้ออกล่าสัตว์ใช่ไหมไม่ได้ออกล่าอาหารผู้ที่ออกล่า
ค่ะใช่ตัวเมียออกล่าหาให้กิน
ใช่เนื่องจากว่าปกติแล้วโดยตามธรรมชาติแผงคอของสิงโต จะฟูมาก จะมีความฟูมาก ไปถึงขาหน้าเลยครึ่งตัวไปครึ่งตัว ถึงขนาดนี้เลยค่ะ อ่าแล้วทำไมเคเคไม่มีแผงคอขนาดนั้น
เคเคเป็นยีนด้อย
ทำไมเพราะว่าเคเคอยู่ที่
สีขาวยีนด้อย
ในบรรยากาศในอากาศที่นี่นะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะลูกศิษย์มีลูกศิษย์ยืนชมอยู่ ฮะ ใกล้ถึงแล้ว ระบายความร้อนนะจากช่องจมูกจะเห็นมีความฉ่ำๆนิดหนึ่งอันนี้คือเดินคุยไปด้วยนะ ทำการระบายความร้อนของสิงโต
มันได้ยินงูน
มันไม่นิ่ง
หันอยู่นั่นแหละ
<laughs> หันน่ะเห็นรถเยอะนะวันนี้ อ่า อันนี้แวะปั๊มนี้เหรอวันนี้
เอ้าตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ปั๊มเตยดาว
ตายนะ
ปั๊มใหม่นะอันนี้ปั๊มใหม่
ปั๊มใหม่เปิดใหม่
เปิดใหม่
แล้วไม่ยอมแวะตรงนี้
ยูเอฟ โอ Wonderland แค่กำลังจะพยายามบอกว่าทุกคน
ไปเข้าบ้าน
ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ห้ามลืมห้ามพลาดเวลามันมาวันเดอร์แลนด์สระบุรีแล้วเพราะว่าเป็นบริเวณที่ใช้รับพลังในทางฮวงจุ้ยทั้งเทียนฐานทั้ง ศาลาเหวินช่างแล้วก็ที่บริเวณนี้เป็นเหมือนกับพลังจักรวาลดูซิเห็นไหมเห็น Transformer อยู่ตรงนั้นไหมนั่นหมายความว่าที่บริเวณนี้ สร้างไว้ทำไว้ให้รับพลังจักรวาลกันค่ะ อ่ะครบรอบแล้วขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมไลฟ์สดวันนี้ ได้ชมนะสิงโตสีขาวสัญลักษณ์ของวันเดอร์แลนด์ สระบุรีแล้วก็ได้กราบหลวงตามาด้วยลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ มาเที่ยวกันได้นะคะติดต่อที่เพจ Wonderland Thailand ส่วนต้องการที่พักให้ติดต่อไปที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาและติดตามเรื่องราวดีๆของฮวงจุ้ยได้บนเพจนี้ฮวงจุ้ยอาจารย์หมาฝากกดดูช่อง YouTube ด้วยนะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับฮวงจุ้ยบนเพจ ชื่อช่อง YouTube อาจารย์หมาแฟนคลับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ